สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 พฤษภาถึงวันที่ 20 มิถุนายนนะคะ ทางช่องเป็นการดูดวงแบบตะวันตกการแบ่งวันที่และองศาจึงไม่เหมือนโหราศาสตร์ไทยนะคะ ถ้าเกิดใครไม่ทราบเนี่ย สามารถส่งวันเดือนปีเกิดและเวลาที่คุณเกิดนะคะ ตรงกล่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ แล้วก็จะมาหาลัคนาแบบตะวันตกให้คุณนะคะ ก็ในเดือนตุลาคมนะคะ มีฟูลมูนนะคะ เกิดขึ้นในราศีเมษในเรือนที่ 11 เรือนที่ 11 หมายถึงเพื่อนสังคม connection ต่างๆนะคะ ก็คืออาจจะมีการติดต่อกับเพื่อนมากขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ แต่อยากจะบอกว่าคนที่มีดาวอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ประมาณกลางองศานะคะ ของราศีเมถุนเนี่ย จะโดนเนปจูนที่ทำมุม square นะคะ ก็ ให้ระวัง การลงทุนขนาดใหญ่ แต่ถ้าเกิดคุณลงทุนไม่เยอะหรือลงทุนกับสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว อย่างคุณเปิดร้านอาหาร คุณอยากจะ เขาเรียกว่าลงทุนขนมเข้ามาเพิ่มอะไรอย่างนี้ทำได้นะคะ ก็เพิ่มที่มันเป็นแบบเล็กๆน้อยๆ จากแนวทางที่เราทำอยู่อย่างนี้ทำได้นะคะ ไม่มีปัญหา ให้ระวังการ ลงทุนกับคนอื่นทำได้ไหมทำได้ แต่คือต้องทำเอกสารอะไรให้รัดกุม แต่คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่แนะนำนะคะ ไม่แนะนำให้ทำลงทุนขนาดใหญ่ ถ้าเกิดใครมีดาวที่กลางองศาเมถุนเนาะหรือลัคนา ที่ประมาณกลางองศา ของเมถุนนะคะ ก็ไพ่ตรงกลางเป็นไพ่ Queen of Cups แล้วไพ่ด้านบนก็คือเป็นไพ่2ดาบ มันเหมือนกับว่าคุณจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ คือถามว่าตัดสินใจยังไงดี อยากให้ปรึกษาคนที่บ้านนะคะ ที่เป็นเพศหญิงนะคะ อาจจะเป็นคนในครอบครัวได้นะคะ ก็ลองปรึกษาดูนะคะ จะได้คำตอบที่ เขาเรียกว่าเป็นไปในทางที่มันจะเป็นไปได้ไพ่ใบที่ 10 คือไพ่10ดาบ 10 ดาบคือจะพูดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ถ้าคุณป่วยนะคะ ไม่ให้ซื้อยาทานเองนะคะ ให้ไปหาหมอเลยนะคะ ก็ตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องงานอาจจะมีเขาเรียกว่าฟ้าผ่าลงมานะคะ คนบางคนถ้าเกิดคุณได้ออกจากงานนะคะ หรือเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ คุณจำเป็นต้องออกหรือเขาให้คุณออกนะคะ ไม่เป็นไร ออกมาเลยนะคะ ก็คือมันมีหนทางใหม่ที่รอเราอยู่นะคะ จงคิดแบบนี้ แล้วคือไพ่เนี่ย เป็นไพ่ The World นะคะ The World หมายถึงการจบ จริงๆ แล้วการออกมาเนี่ย มันอาจจะเป็นอะไรที่ดีที่เราได้เริ่มต้นหา เขาเรียกว่า เป้าหมายในชีวิตเรานะคะ ไพ่ The Empress เนี่ย เป็นไพ่ที่ดีมากๆนะคะ เป็นไพ่ Major Arcana ถ้าเกิดคุณอยากจะทำของสวยๆ งามๆ ร้านอาหาร เครื่องประดับ จิวเวลรี่ อะไรหลายอย่าง คือเกี่ยวกับเรื่องงานบริการอะไรอย่างนี้ทำได้นะคะ แต่อย่างที่บอกว่า ทำคนเดียวดีนะคะ ก็ไม่ให้ลงทุนกับคนอื่นนะคะ จะดีมาก ถ้าทำเกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะคะ ตอนนี้มันเหมือนกับว่าเดือนตุลาเนี่ยมันมีฟูลมูนนะคะ ในเดือน 11 ก็จะเป็นแบบอาจจะเป็นเพื่อนแนะนำคุณนะคะ ก็ขอให้รับข้อเสนอพวกนั้นไว้นะคะ ลองมาคิดพิจารณาดูนะคะ มันมีอุปสรรค มันมีความเครียดอยู่นะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของการงาน ถ้าเกิดคุณตกงานอยู่ไม่เป็นไรนะคะ ให้รออีกนิดนึงนะคะ รออีกนิดนึง รอให้ดาวพฤหัสเนี่ยเขาเข้าสู่ราศีกุม เขาจะส่งอิทธิพลที่ดีของถึงคุณนะคะ ในเมถุน นะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับเดือนตุลาคม ถ้าเกิดมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ถามมาได้นะคะ ก็ ขอบคุณมากๆสำหรับการกดติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจ ถ้าเกิดว่าใครสนใจดูดวงส่วนตัวข้อมูลการติดต่ออยู่ด้านล่างขอบคุณมากๆค่ะ